อาการที่น้องไปโรงพยาบาล
น้องน้องน้องป่วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลยค่ะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอกันค่ะติดกันทั้งบ้านเรียบร้อยเลย
คุณแม่ อืม เออ
คือเป็นกันหมดทุกคนเลยเหรอครับ
แต่เหมือน
เป็นคนนี้กับคนนี้ค่ะ
เออ
ใช่วันนี้ที่พี่ออมไม่มาก็ป่วย
เอออันนี้เริ่มต้นจากใครก่อนฮะ
แต่เหมือน
เริ่มจาก อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
เอาก็เด็กโซเชียล ก็เด็กโซเชียล
เริ่มจากออก้าก่อนค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไง
หลังๆเลย
ครับ
ใครก่อนว่า
โอเคถูก
โอเค อ๋อเกเป็นด้วยเหรอ
โอเคไม่ได้เป็น
เกไม่ได้เป็น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
แม่อันนี้อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าแม่
เอา
อ่ะแล้วสรุปคือได้เป็นจริงนะ
โอ้ ตาย
แม่อันนี้อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
อ่ะเป็นโอเคก็เป็น
สัมภาษณ์กันงง
เกก็เป็นด้วยเหรอเป็นด้วยเหรอ
เป็น
นั่นว่า
เกไม่ได้เป็นแค่หวัดใหญ่
เอา เออเป็นไหม
ไม่ได้เป็นให้แม่งงดิ
เออ พอเถอะเลิกสัมภาษณ์เถอะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
แต่เหมือนออกูต้องสแกนสมองหรือว่ายังไงคะ
ใช่ใช่คนเนี้ยเขาก็ไข้หวัดสายพันธุ์เอแต่ว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาไข้สูงแบบ
อืม อืม
40ประมาณวันครึ่งแล้วยังไม่ลงก็เลยมีอาการแบบชัก
ค่ะอ่า
พอชักปุ๊บเราอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีคุณหมอก็เลยมาแล้วขอจับสแกนสมองได้ไหมเพราะปกติไม่ควรจะชักอะไรเงี้ยค่ะก็สแกนสมองแล้วก็รอดูอาการก็ตกใจใจหายเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิต
อ่า อ่า พี่เปิ้ลเป็นไงบ้างคะน้อง
แล้วคือต้องบอกว่ามันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนฤดู ทีแรกเราคิดว่าเป็นโควิดไง
เออ
ติดกันทั้งบ้านแล้วกูเพราะมันเริ่มจะทยอยทีละคนทีละคนทีละคนมาไงปรากฏว่าเฮ้ยคนแรกอาการโควิดเป๊ะเลยแต่ดันไม่เป็นเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนหลัง
เออ
ก็ทยอยติดไข้หวัดใหญ่กันสบายสนุกสนานทั้งบ้านเลย
เห็นว่าก่อนอันนี้ก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
วัคซีนหมดวัคซีนหมดใช่
ไข้หวัดใหญ่
ฉีดแล้วค่ะเราอาจจะไปโดนเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเราอาจจะนอนน้อยด้วยพอดีปิดเทอมก็เที่ยวสุดฤทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฉีดกันทุกอย่าง
แต่ออกูก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างมีอาการ
ล่าสุด
พอสแกนมาแล้วเป็นยังไง
ชักมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือ
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ก็
หายสนิทแล้วใช่ไหมคะตัว
ตอนนี้ใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจอะลองดูไหมล่ะ
อาการเป็นยังไง
ณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะไม่ได้
เออ
ไม่มี
มีอะไรก็
เออ
ไม่มีไม่มี
คือเป็นจากการที่เป็นไข้
อ่า
มาจากการเป็นไข้สูง
อ่า
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมคะพี่ตูนที่แบบว่าป่วยและชักอะไรเงี้ย
ครั้งแรกของอากู๊ด ใช่ใช่
ใช่ใช่
ครั้งแรกของครอบครัวที่มีความรู้จักเรื่องอาการชักนี่คือเขาคนแรก
ณตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแม่เราตกใจหรือว่าเรามันเป็นสิ่งที่
เป็นไงบ้าง
โอ้
ใหม่
ตกใจเลยค่ะเพราะว่าชักต่อหน้าเราอะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้วเพราะเราเห็นเราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้วแล้วเห็นพร้อมกันเลยดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล
อืม
ใช่แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีก็ดีที่ใกล้มือหมอมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวถ้า
ณตอนนั้นคุณหมอบอกไหมคะว่าถ้าสมมติว่ามาช้าหรือว่าไม่ได้เห็นว่าน้องชักอยู่จะแบบ
ใช่ใช่ค่ะคือ
ก็หนักหนัก
มันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดบางทีชักแล้ว
ขึ้นสมอง
แล้วหายแล้วคือแล้วก็ไม่มาตรวจแล้วหรืออะไรเงี้ยอันตรายจะมีค่ะจะมีตามมา
แล้วมีนะที่เขาบอกว่าชักแล้วขึ้นสมองไง พวกมัน
เชื้อ
เด็กๆกับบางทีเด็กแบบ ห่างไกลโรงพยาบาลพ่อแม่ก็คิดว่าโอ้คงเดี๋ยวก็คงหายอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยอันตรายนะฮะหมอบอกเลยว่า ถ้าเกิดอาการมีไข้ปุ๊บเนี่ยอย่าสงสัยหรืออย่าลังเลหรือคิดว่ามันจะหายเอง อันดับแรกต้องถึงมือหมอก่อนนะฮะจะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งความปลอดภัยสุดฮะ
อืม อืม อย่างนี้พอชักแล้วถ้ามาไม่ถึงมือหมอหมอหมายความว่าอาการจะมีขั้นไหนอะไรยังไงครับ
ขึ้นสมองไง
แต่ก็
ใช่ไหมที่ชักขึ้นสมอง
ใช่แต่ว่าอย่างของหมอกู๊ดอะชักแล้วเราก็ถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยคุณหมออยู่ใกล้มือหมอก็เลยขอสแกนสมอง แต่เขาบอกว่าดีแล้วที่อยู่ที่โรงพยาบาลถ้าเกิดบางทีปล่อยไว้มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อไปจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เรียกว่ามีภูมิกันทั้งบ้านแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เหนื่อยภูมิแล้วนะ
ใช่
พุทธโอเคไหมครับเราโอเคยัง
โอเคไหมครับ
โอเค
แข็งแรงยัง
ไม่น่าจะโอเค
โอเคครับ
เราโอเคไหม
แต่คนที่ยังตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่เป็น
เหลือคนนี้
ก็เหลือออเกรสที่ยังไม่เป็น
ยังไม่ได้เป็น
อ่า
เพราะ
ออเกสออเกสแข็งแรงใช่ไหมลูก
แล้วมันเป็นคนละลูก
ออเกรสเขาแข็งแรง
อ่า
แข็งแรง
ก็น่าจะแข็งแรงดูจากคลิป
ส่วนมากคนแข็งแรงจะไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ไหม
ออเกสอยากเป็นไหมลูก
อยากเป็นไหมคะ
เราเหลือคนเดียวในบ้านทำไมอ่ะ
โอเค
ไม่อยากเป็นออเกรสไม่อยากเป็น
รู้แต่เขาผอมลงแก้มลดยุบแล้วนะ
เออ
ตามวัยค่ะ
เขาอดนมไง ตอนนี้เขาอดนม
อ๋อเมื่อก่อนที่กินนมไป10 ขวดก่อนนอน
แล้วก็เล่นวันเวย์ด้วยใช่ไหม
ไม่นะไม่นะ
หรือว่าเราจะสวยขึ้น
เออ
เราเป็นสาวขึ้น
ด้วยตามวัยด้วยแล้วก็เป็นธรรมดาค่ะหยุดนมเพื่อไม่ให้กินนมกลางคืนแล้วฟันผุเพราะว่ากินนมแล้วไม่แปรงฟันแล้วกินทีประมาณเป็นแกลลอนมันไม่ควร
เออ เออเออ แล้วจริง
เกิดกับเด็ก
ใช
จริงๆห้ามเขาได้ขนาดไหนไหมแม่
่ แต่ตกลงกินนมเป็นแกลลอนไหมครับ
ไม่ค่อยได้กินเลยค่ะพี่ช่วงนี้
เออ
อย่างช่วงแรกๆที่งดน้องมีแบบว่า
เออน้องขออะไร
งอแงไหม
ไม่ค่ะเรามีทริคเลยค่ะเพราะว่าเขาโดนถอนฟันมาเลยค่ะ
อ่า
พอถอนฟันปวดเองเจ็บเองเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่กินนมตอนกลางคืนอีกแล้ว
เออเออเออ
แล้ว
ก็เลยได้ร่างนี้มา
แต่ออเกสเก่งนะถอนฟันเองได้
เออ
เจ็บไหมคะเกส
ด้วยใช่ไหมครับ นี่
เอ้ย
โอ้แต่ฟันสวยนะ
ยังไงล่ะ
เออ
ฟันถอนเองทุกซี่นะคนนี้
ถอนเองทุกซี่
สุดยอดเลยเก่งเก่งคนนี้เก่ง
ดึงเองเหรอ
แข็งแกร่งที่สุดในบ้านเลยหรือเปล่าพี่
อะไรนะ
หมายถึงความแข็งแกร่งที่สุดในบ้าน
ความแข็งแกร่งใช่ไหม
หรือว่าตอนนี้ลดลงแล้วเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่มีพละกำลัง
ห้าวห้าว
คือใช่เขาอาจจะเป็นตอนนั้นเขาเนื้อเยอะไง
อ่า
เขาตกบันไดตกเก้าอี้ตกอะไรเนี่ยไม่เจ็บตัวจะเด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนื้อเยอะ
เออ
เหมือนออก้าเหมือนกันออก้าก็จะเนื้อเยอะกระดูกเยอะเวลาตกอะไรเงี้ยจะโอกาสจะเจ็บยากนะฮะแต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะผอมลงแล้วเนาะใช่ไหมเกส
อ่า แล้วที่แขนสวยขึ้น
สวยแล้ว
ไม่ หน่อยเร็ว
สวยแล้วไหนยิ้มยิ้มสวย
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมไหนดูฟันนี้ดูฟันที่
ยิ้มไหนโชว์ฟันดิ
ยิ้มสวยแล้ว
ถอนเอง เงี้ย
ยิ้มไม่กล้องยิ้มไม่กล้อง
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
อ่ะส่วนอีกคนนึง
พี่ก้า
การแข่ง
มา
กีฬาของเขาเราต้องระมัดระวังแค่ไหนเพราะว่า ยิ่งแข่งเยอะก็ยิ่งมีอุบัติเหตุเยอะตรงนี้พ่อแม่เราคุยกันมากแค่ไหนว่าน้องใจน้องแค่ไหน
คือจริงๆแล้วเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมัน
มา
ในเรื่องของการแข่งขันกีฬาเนี่ยเวลาแข่งเนี่ยเขาก็ต้องสุดกันทุกคนนักแข่งต้องสุดกันทุกคนเพราะฉะนั้น
ไม่สวย ได้
การเกิดอุบัติเหตุมันมีโอกาสที่เกิดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะฝึกซ้อมมาได้ดีแค่ไหน ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าตารางซ้อมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณ2 เดือน ออก้าก็ต้องเป็นตัวแทนนักกีฬากรุงเทพมหานครไปแข่งชิงแชมป์เยาวชนแห่งชาตินะฮะที่กำลังจะเริ่มนี้ตอนนี้ก็เริ่มใช่ไหมเริ่มยังครับ
ยัง
เอา
เฮ้ยต่อให้ตรงกันหน่อยดิเพื่อนโอ้โห
เอา
ไปแข่งที่ไหนคะพี่เปิ้ล
ฮะ
ไปแข่งที่ไหนคะ
อันนี้แข่งที่จังหวัด จังหวัดอะไรนะ
โอ้จำไม่ได้
นครได้วัดนครสวรรค์
นครสวรรค์นะกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้จะจัดที่จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์
นะฮะเดี๋ยวชาวนครสวรรค์เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยนะครับ
กล้าพร้อมไหมพร้อมยัง
ซ้อม
แชมป์
ที่
ยังครับ
แน่นอน
หนึ่งนะ
แล้วซ้อมยังครับ
ยัง เช้า มองนี่มองนี่
จริงๆเราระวังเรื่องอุบัติเหตุยังไงบ้างก้า เวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ระวัง
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมไม่กลัว
แต่เราไม่กลัวเจ็บอะไรอย่างงี้เนาะ
กลัวไหมกลัวไหมเพราะว่าแต่ละภาพที่มันออกมา
มองนี่มองนี่มองนี่
กลัวไหมครับ
นี่มองนี่
หน้าเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เออ
เออ
ใหญ่เนี่ย
น่ะ
ไม่ถามไม่ได้มา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไม่จะบอกว่านางอะนะ ดูหน้าเปลี่ยนเป็น
หน้าเปลี่ยน
ก็ดูดิหน้าเล็กลงกันดิหน้าเล็กลงเห็นป่ะแต่ละคนแบบดูโต
หนุ่มเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่ม
หน้าเปลี่ยน
ขึ้น
ตามวัยด้วยแหละ
แล้วออก้าตอนนี้ออก้าหน้าเปลี่ยนไหม ไม่แล้วหล่อขึ้นป่ะครับ
มีแฟนแน่เลยถ้าหล่อขึ้น
แฟน
มีแฟนแน่เลย
เขินแล้วอ่ะ
มี
มา
เอาครั้งนี้ออก้าตั้งเป้าจะได้แชมป์ไหมลูก เอาที่หนึ่งไหมถือว่า
เอา
ทำเอานะ
มีข้อตกลงไหมฮะกับคุณพ่อคุณแม่ว่ารอบนี้ชนะแล้วจะได้อะไร
เออรอบ ที่แล้วเติม รอบที่แล้วเติมเกมรอบนี้จะเอาอะไร
อ่ะพูดเลย
บิงแซบหรือยังไงคะ
บอกไว้ก่อนเร็วเดี๋ยวพี่เป็นพยานให้
เพราะอันนี้อยู่ใน YouTube คุณพ่อไม่สามารถลืมได้พูดเลย
โอก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เออ
เดี๋ยว
ขอแต่ละอย่าง
ไม่อนุญาตหรอแม่
นี่ทีหลังเนี่ยทีหลังขอทางนี้นี่การกีฬาแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยอัดฉีดออก้าหน่อยนะครับ ช่วยอัดฉีดออก้าเหมือนกีฬาประเภทอื่นๆได้ไหมครับ นะบอกเขาไป
พี่เปิ้ลอย่างทุกวันนี้พี่เปิ้ลก็คือออก support เองหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะเรื่องเงินที่จะแข่งอะไรเงี้ย
ส่วนมากก็สปอนเซอร์ครับอย่าง King Power อย่างสปอนเซอร์ที่น่ารักหลายๆอันก็เขาก็มาช่วยกันนะฮะก็ออก้าก็สามารถแข่งแล้วก็มีเงินเก็บ ในธนาคารได้อะไรจากการแข่งขันนะครับก็ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวก็รอเงินอัดฉีดจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เออโอเค
โอเค
มา
ครับ
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร1
เร็ว
2 3
ดังๆเร็ว
ไม่อยาก
อ่ะเร็ว
บ่อยๆเอาใหม่
1 2 3
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรครับ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอก
ลองได้ไหมเราลองได้ไหม
ลองได้ไหม
เอา
ลองได้ไหม
อ่ะลองหน่อยลองหน่อยเร็ว
3 4 3 4ส่งยังแบด
อาจจะได้ป่ะอาจจะได้ป่ะ
แบดยังบอย เอาใหม่
บอก
1 2 3ส่งยัง พอแล้วนะพอแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับเด็กๆขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่ ขอบคุณค่ะ